คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในภาค คิเมร่าแอนท์ เนี่ยแหละครับ ก็ก่อนหน้านี้เคยมีคนถามผมเกี่ยวกับความสามารถของ คิเมร่าแอนท์ ที่เป็นปลานะครับสองพี่น้องจำได้ไหมที่มันใช้ลูกดอกในการสังหารคน ความสามารถค่อนข้างจะโกงทีเดียวเลยนะ แล้วก็เขาเกือบที่จะจัดการคิรัวได้ด้วยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความสามารถนี้คืออะไร เสริมอีกนิดนะครับสำหรับคนที่อยากจะหาอ่านในตอนนี้นะครับ มันอยู่ใน Hunter x Hunter รวมเล่ม เล่มที่ ยี่สิบสาม นะครับ ในภาคคิเมร่าแอนท์นั่นเอง เนื้อเรื่องมาเป็นช่วงที่คิรัวนั้นกำลังต่อสู้กับอิกาลูโก้นะครับ ไอ้ปลาหมึกยักษ์อะลูกน้องปลานะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยมันเอาเข็มกัดมาติดที่เสื้อคิรัวนะ นี่เป็นเงื่อนไขนะครับ เมื่อติดเข็มกัดเข้ากับเป้าหมายแล้วเนี่ย มันจะเข้าสู่เกมปาลูกดอกทันทีเลยครับ หลังจากนั้นนะครับคิรัวก็รู้สึกตัวอีกทีมันจะมีปลานะครับ ปักอยู่ที่มือ ซึ่งถ้าปลาตัวนี้นะครับถูกปามาจากที่อื่นเนี่ยระดับความสามารถของคิรัวนี่น่าจะต้องรู้สึกตัวนะครับ แต่อันนี้คือมันโผล่มาตรงมือเลยนะครับ แล้วก็ปักที่มือเลย เรียกได้ว่ามันไร้การป้องกันนะครับ และเราก็ไม่สามารถที่จะหลบหลีกมันได้นะครับ ต่อมานะครับปลาลูกดอกเนี่ยมันก็โผล่มาที่ท้องของคิรัวแล้วครับคิรัวได้แต่พยายามเดานะครับ ว่าลูกดอกมันมาจากไหน แต่ก็ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เพราะมันอยู่ๆจะโผล่ขึ้นมาเลยคิรัวพยายามที่จะตั้งรับนะครับ หรือจะหลบหลีกลูกดอกเนี่ยแต่ก็ทำไม่ได้นะ ลูกดอกเนี่ยมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปักตามร่างกายคิรัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ อย่างเดียวที่คิรัวรู้นะครับก็คือเขามองเงาตัวเองที่สะท้อนจากน้ำนะครับ แล้วก็เห็นว่าร่างกายตัวเองนั้นมีสัญลักษณ์เหมือนเป็นเป้าของการปาลูกดอกครับ เขาก็เลยรู้ว่าเขากำลังโดนความสามารถอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับการปาลูกดอกนี่แหละครับ ต่อไปเรามาดูความสามารถนี้กันดีกว่านะครับความสามารถนี้เขาเรียกมันว่าลูกดอกมรณะ มันเป็นความสามารถของพี่น้องโอโรเซ่นะ มันจะเริ่มทำงานเมื่อติดเข็มกัดเนี่ยของน้องสาวที่ใช้เนนสร้างขึ้นมานะครับ เข้ากับร่างของศัตรูเห็นไหมคิรัวโดนเข็มกัดไปติดเอาไว้นะครับ เข็มกัดนี่เป็นของคนน้องนะ เมื่อติดเข็มกัดแล้วนะครับ ร่างของเป้าหมายเนี่ยจะถูกเชื่อมโยงเข้ากับเกมปาลูกดอก ที่ผู้พี่นะครับเป็นผู้ใช้เนนสร้างขึ้นมาอีกนะ แม้พี่น้องนะครับโอโรเซ่เองเนี่ยจะคลายเนนไม่ได้จนกว่าจะจบเกมนะติดไปแล้วนะครับก็ต้องเล่นเกมให้จบนะครับ เมื่อลูกดอกของพี่ชายนะกระทบเป้าหมายเนี่ยศัตรูจะถูกโจมตีด้วยลูกดอก มันจะเป็นเหมือนปาเนนนะครับ เพราะลูกดอกมันจะไม่ปรากฏนะ จนกว่าจะสัมผัสร่างศัตรู จึงไม่สามารถรับรู้หรือหลบหลีกได้นะครับ อันนี้คือความน่ากลัวของมัน พี่ชายเขายังบอกอีกว่าความสามารถเขาค่อนข้างที่จะไร้เทียมทานเลยนะครับ โคตรขี้โกงเลยก็ว่าได้ แต่แน่นอนนะครับ พวกเขาเนี่ยต้องแบกรับความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะ พูดให้ถูกก็คือเมื่อเนนทำงานเนี่ย มันจะไร้ผู้ต่อต้านนะครับ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากพี่ชายนะปาลูกดอกดอกสุดท้ายเนี่ยเพื่อปิดเกมพลาดเป้า ความเสียหายจากลูกดอกทั้งหมดนะครับที่ปาใส่ศัตรูมันจะสะท้อนกลับไปยังสองพี่น้องจนหมดสิ้นโอ้โหเรียกว่าแลกมากับการปาลูกดอกดอกสุดท้ายนี่แหละครับวัดดวงกันไปเลยถ้าปาปิดเกมได้ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายก็จะเป็นผู้รับไปนะแต่ถ้าปาพลาดขึ้นมาเนี่ยสองพี่น้องนี้จะโดนความเสียหาย damage ทั้งหมดที่ปามานะครับและตัวพี่ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจในฝีมือปาลูกดอกเอามากๆด้วยนะแล้วก็มาถึงดอกสุดท้ายนะครับที่โอโรเซ่คนพี่เนี่ยจะต้องปาปิดเกมให้ได้นะครับสุดท้ายนะครับโอโรเซ่คนพี่ก็สามารถปาปิดเกมได้อย่างสวยงามครับเรียกว่าจบเกมได้อย่างแบบ สบายๆเลยคิรัวสภาพนี่ย่ำแย่มากแล้วครับลูกดอกดอกสุดท้ายนี่ปักเข้ากลางหน้าผากเต็มๆเลยนะครับใครมาเห็นคิรัวในสภาพนี้ก็ต้องคิดว่าคิรัวน่าจะตายไปแล้วนะครับ ต่อมาพี่น้องโอโรเซ่เนี่ย ขึ้นจากน้ำนะไอ้สองตัวนี้มันอยู่ใต้น้ำนะครับมันใช้ความสามารถระยะไกลเรียกว่าเขารีบมาดูผลงานครับมาดูศพคิรัวเมื่อเห็นศพคิรัวเนี่ยนอนตายอยู่ มีลูกดอกปักอยู่กลางหน้าผากก็ดีอกดีใจกันใหญ่เลยครับแต่สถานการณ์มันก็พลิกกลับนะครับเมื่อร่างคิรัวที่น่าจะตายไปแล้วนะครับอยู่ๆลุกขึ้นมาแล้วก็เด็ดหัวสองพี่น้องโอโรเซ่นี้อย่างพริบตาเลยนะครับคิรัวมาเฉลยตอนหลังนะครับว่าเขาเองนั้นสามารถจับลูกดอกดอกสุดท้ายไว้ได้ทันก่อนที่มันจะปักเข้าไปนะครับกลางหน้าผากหลังจากนั้นเขาก็เอาไอ้ตัวหมึกดูดนะของอิกาลูโก้มาติดเอาไว้ที่ปลายของลูกดอกปลาครับแล้วดูดติดกับตรงหน้าผากไงหลอกว่าตัวเองนั้นโดนปักเข้าไปนี่เป็นแผนการครับคิรัวแกล้งตายเพื่อหลอกให้ พี่น้องโอโรเซ่นะเดินทางมาหาคิรัวครับเขาจะได้เชือดง่ายๆพี่น้องโอโรเซ่นะครับขนาดหัวขาดไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ตายนะยังมีการเถียงคิรัวนะครับว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกการที่จะจับลูกดอกของเขาได้เนี่ยประสาทของแกนี่ต้องไวกว่าแสงเลยนะ มนุษย์หน้าไหนมันจะทำได้คิรัวก็ตอบว่ามันก็จริงนะครับถ้าไม่รู้ว่าลูกดอกพุ่งมาทางไหนเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางรับได้นะแต่เกมปาลูกดอกเนี่ยคิรัวเขารู้จักเป็นอย่างดีนะครับเขาจึงรู้ว่าดอกสุดท้ายเนี่ยมันจะปามาที่ตำแหน่งตรงไหนกติกาเนี่ยมันก็คือเกม Double Out นะครับที่เขาเล่นกันมันก็คือการปาครั้งสุดท้ายเนี่ยจะต้องปิดเกมจะต้องปาให้เข้าไปอยู่ในวงนอกสุดและชนิดของเกมก็คือ Zero One นะครับห้าศูนย์หนึ่งโอ้โหที่รู้ละเอียดเลยนะครับเป็นเกมที่มืออาชีพเขาเล่นกันนะก่อนที่ลูกดอกจะปรากฏออกมานะครับคิรัวเนี่ยตั้งท่าเตรียมเอาไว้นะครับเอามือรอจับเอาไว้เลยที่ตำแหน่งสี่สิบแต้มนะครับหรือว่าตรงหน้าผากโดยปกติแล้วนะครับคิรัวเนี่ยไม่สามารถจับลูกดอกทันหรอกครับเพราะว่ามันจะโผล่มาเร็วมากแล้วก็ปักลงเลยแต่คิรัวนั้น เขาใช้ความสามารถไฟฟ้าของเขานะครับให้เป็นประโยชน์คิรัวใช้การควบคุมนะครับเปลี่ยนเนนเนี่ยข้างๆมือให้เป็นไฟฟ้าออกคำสั่งแก่มือโดยตรงนะจึงจับได้อย่างรวดเร็วครับเรียกว่าไม่ต้องผ่านสมองเลยนะ ชั่วพริบตานะครับที่ออร่าเนนเนี่ยรับรู้ถึงลูกดอกมันจะออกคำสั่งไปยังมือนะครับให้กำทันที นี่แหละครับคือการจับลูกดอกของคิรัว แล้วก็เลยรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดหลังจากนั้นคิรัวย่ำแย่เลยครับเพราะว่าเลือดออกเป็นอย่างมาก แล้วก็นอนหมดสตินะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้ถ้าไม่มีใครมาช่วยเนี่ย ผมว่าคิรัวเดี้ยงได้เลยนะ แต่สุดท้ายอิกาลูโก้ครับย้อนกลับมาช่วยคิรัว นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ทำให้อิกาลูโก้เปลี่ยนใจนะครับมาอยู่ในฝั่งของมนุษย์เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถของสองพี่น้องโอโรเซ่นะครับคิเมล่าแอนปาลูกดอกนั่นเองก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากถูกใจไงลืมกดไลค์กดติดตามให้ XSIX Channel เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Round and round we go, losing self-control. I keep telling myself, but I don't wanna let you know. Is this what we become? Strangers on the run, looking for something, chasing the sun. All those days trying to find a place, a place where you and me can just be alone, be alone. All those nights lying by your side, like it's a vibe, feeling it shine under your spotlight.